ค่อยแอบบอกอ่ะ
จริงๆแล้ว หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นของเล็กๆน้อยๆซึ่งผมก็
โอ้โห
รู้สึกเหมือนกันเพราะว่า ให้ไปทุกอย่างแล้ว ให้ชีวิตให้จิตใจให้จิตวิญญาณแล้วก็ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างอันไหนที่ เป็นบอยศิริชัยหรือผู้กันปุริสายทุกอย่างก็คือเป็นของแอนอรดีหรือลุงชนปุริสาย
โอ้ ให้ไปหมดแล้ว
ก็ให้หมดทุกอย่างตั้งแต่เราได้ตัดสินใจแต่งงานกันแล้วก็มีอะไรกันนะครับ
เอาโอ้ย
คุณ คือมันก็ตรงกัน
เออ
มีอะไรก็คือมีทุกอย่างร่วมกัน
ใช่ครับจริงๆแล้วพวกเรา
โอ้ย
ใส่ชีวิตแบบ คือกันแห้งก็คือ หลายคนอาจจะมองผ่านโซเชียลว่า ใส่ชีวิตในบางมุมอาจสิเบิงคือจังหรูหราบางมุมอาจสิเบิงคือจัง เฟอร์ประมาณนี้แต่ชีวิตของบอยกับแอน คือกันเลยคืออยู่จังใดก็ได้แต่บางภาพบางมุมมันเป็นแค่ภาพและมันเป็นแค่บางสถานการณ์พวกเข้าสองคนเนี่ย อันนี้ต้องประทานโทษว่า สู่มาในลักษณะเดียวกัน เป็นลูกกำพร้า แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้นำเป็นคนที่ห่วงคนอื่นหลายกว่าเจ้าของ ในมือนั้นที่พวกเขาได้จับมือแล้วก็ เดินมานำกันได้ก็เพราะ ศีล ที่เสมอกันหรือว่าหลายคนอาจจะมองว่าเป็นศีลเสมอกันนะครับ บอยกับแอนบ่ได้ต้องการอหย่างเลยต่อไปนี้ก็อยากขอ อยากให้ <laughs> อยาก ก็บ่รู้ว่าเขามีอย่างในใจบ่ หรือมีสิ่งที่เขาฝันที่ยังบ่ทันได้ไปฮอด มีสิ่งที่เขาอยากได้อยากเป็น อันนี้ผมก็อาจสิรู้บ่หมด แต่ก็อยากบอกมองนี้ว่า ก็พร้อมที่สิ support แล้วก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดเท่ากับแห้งของผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่มี
โอ้พี่แอนอยากขอบคุณอะไรสักหน่อยไหมกับสามีท่านนี้